เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ร่วมกับสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ จัดกิจกรรม GenZGenBiz Innovator Camp ค่าย 2 โดยกิจกรรมครั้งนี้มีคณะอาจารย์ที่เข้าร่วมเป็นวิทยากรและโค้ชซึ่งมีบทบาทเป็นผู้ดูแลและให้คำปรึกษานวัตกรรมแต่ละด้าน ได้แก่ ด้านเคมี ด้านสิ่งทอ ด้านสุขภาพ ด้านวัสดุ ด้านการบริการ ด้านอาหาร ด้านธุรกิจ โดยบูรณาการจากหลากหลายสถาบันการศึกษา เช่น คณะมนุษยศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ และคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ โดยมีเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 32 ทีม 93 คน ณ หอประชุมหลังเล็ก มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา